สวัสดีค่ะเภสัชกรเปรมนะคะ
เภสัชกรนิ้งค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพ้ยานะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยสงสัยหรือว่าสับสนนะคะ ระหว่างผลข้างเคียงจากยาหรือว่าอาการแพ้ยานะคะ วันนี้เราก็จะมาให้คำตอบกันนะคะ โดยผลข้างเคียงของยานะคะ จะเกิดจากฤทธิ์ของยาเองนะคะ ซึ่งอาการเนี่ยจะสามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าได้นะคะ อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเช่นคลื่นไส้อาเจียน ท้องผูกหรือท้องเสียเป็นต้นนะคะ แต่ว่าอาการจากการแพ้ยานะคะ จะเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้เกิดกับทุกคนเสมอไปนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะจะไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าค่ะ อาการที่เกิดจากการแพ้ยานะคะ สามารถเกิดได้ทั้งอาการรุนแรงน้อย รุนแรงมาก หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะรุนแรงไปจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ค่ะโดยอาการที่สามารถสังเกตได้ง่ายนะคะ จากการแพ้ยานะคะ จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นทางผิวหนังค่ะ เช่น มีผื่นแดง คัน หรือมีตุ่มน้ำใส หรือว่ามี ตุ่มเป็นปื้นขึ้นแดงๆนะคะ บริเวณผิวหนังค่ะ หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะมีตาบวม หน้าบวม ปากบวมก็ได้ค่ะ หรือถ้าบางรายเนี่ยมีอาการรุนแรงมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกไปจนถึงขั้นหมดสติเลยก็ได้ค่ะ แล้วอาการแพ้ยาเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนล่ะคะ เดี๋ยวจะให้เภสัชกรนิ้งนะคะ มาอธิบายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเภสัชกรนิ้งจะอธิบายให้ฟังนะคะ อาการแพ้ยานะคะ มักจะเกิดขึ้นหลังจากการใช้ยาค่ะ โดยระยะเวลาการเกิดนะคะ ก็จะขึ้นกับชนิดของผื่น บางชนิดค่ะ จะเกิดขึ้นภายหลังจากการใช้ยาเพียงหนึ่งชั่วโมง บางชนิดนะคะ จะเกิดขึ้นหลังจากการใช้ยาประมาณสองสัปดาห์ค่ะ ค่ะ เมื่อเกิดอาการแพ้ยาขึ้นนะคะ ให้ผู้ป่วยหยุดยาค่ะ จดจำอาการนะคะ แล้วก็ถ้ามีผื่นขึ้นนะคะ ให้ใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายผื่นไว้นะคะ และนำยาที่ใช้อยู่นะคะ มาแจ้งแก่แพทย์และเภสัชกร เพื่อประเมินอาการแพ้ยาค่ะ
เอาแล้วถ้าอย่างนี้ผู้ป่วยเนี่ยไม่รีบมาพบแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ จะเกิดผลอะไรขึ้นไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดผู้ป่วยไม่ได้แจ้งนะคะ ก็จะไม่สามารถประเมินได้ค่ะ ว่าผู้ป่วยแพ้ยาจริงหรือไม่นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดการแพ้ยาซ้ำได้ค่ะ ถ้าแพ้ยาซ้ำนะคะ ก็อาจจะทำให้สูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดอาการแพ้ยาขึ้นนะคะ ก็ควรแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งนะคะ เพื่อทำการประเมิน บันทึกลงประวัตินะคะ แล้วก็ออกบัตรแพ้ยาค่ะ เมื่อทำการออกบัตรแพ้ยาให้ผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยพกติดตัวไว้ทุกครั้งนะคะ ที่จะไปโรงพยาบาลหรือร้านยาอื่นนะคะ แล้วก็แจ้งเภสัชกรหรือแพทย์ทุกครั้งค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดการแพ้ยาซ้ำค่ะ
ค่ะ มาในช่วงถามตอบกับเภสัชกรนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยตั้งคำถามนะคะว่าทำไมเนี่ยเวลาเรามาโรงพยาบาลต้องเจอกับคำถามแพ้ยาบ่อยๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ เคยแจ้งแพ้ยาไปกับแพทย์หรือพยาบาลแล้วทำไมมารับยายังต้องแจ้งกับเภสัชกรที่ห้องยาอีกนะคะ ซึ่งจากคำถามข้างต้นนะคะที่ว่าทำไมผู้ป่วยจะต้องแจ้งแพ้ยาหรือถูกถามเรื่องการแพ้ยาซ้ำๆเมื่อมาโรงพยาบาลนะคะ ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการสั่งใช้ยาที่จะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเองค่ะ แล้วเภสัชกรนะคะก็เป็นด่านสุดท้ายที่มีหน้าที่ในการส่งมอบยา จึงต้องมีการซักประวัติแพ้ยาเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาที่สงสัยว่าจะแพ้ซ้ำอีกค่ะ เพราะหากเป็นอาการแพ้ยาที่รุนแรงแล้วเนี่ยจะส่งผลให้อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตของผู้ป่วยได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าอาการแพ้ยาเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ ถ้าหากผู้ป่วยนะคะมีอาการแพ้ยาดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ เพื่อประเมินการแพ้ยานะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแพ้ยาซ้ำนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยต่อตัวผู้ป่วยเองด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ